สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปหาตังค์ หาตังค์แบบที่หนึ่งคือการการอะไรการอะไรคิดว่าอะไร ตกปลาครับใช่ครับผมจะพาทุกคนไปตกปลากันไป ซึ่งปลามันมีเยอะมากเลย อุ้ย น่ารัก <laughs> น่ารักเออไอโตโกนไม่ใช่แล้วเรานอกเรื่องอะไรกันเนี่ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่พาทุกคนไปตกปลา นะทุกคนตกปลาอย่างแรกต้องมีนั่นคืออะไร อ่าเบ็ดถูกต้อง ผมว่าผมพูดคนเดียวไม่มีใครตอบผมหรอก มามากับพี่ นักตกปลาคนนี้นะฮะจิ้มเข้าไปฮะเขาก็จะบอกว่าอย่าตกปลาเหรอฉันขายคันเบ็ดอยู่หลายแบบเลยนะแล้วก็รับซื้อปลาด้วยซึ่งตอนนี้เราต้องการเบ็ดก่อนเว้ยเราก็จะจิ้มไปตรงซื้อคันเบ็ด อ่าแล้วก็จะมีเบ็ดให้เราเลือกแบบหลายระดับมากๆใช่ แต่สำหรับคนเริ่มแรกก็อันนี้ก็ได้นะฮะฟังก์ชันปลาจิ๋วแต่ถ้าราคาที่มันแพงขึ้นไปหน่อยนะฮะมันก็จะมีแบบ หลายอย่างเลยว่าแบบเออเราชอบแบบไหนอะไรยังไงเออมันก็ ก็ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะหรือว่าเราจะเลือกด้วยหน้าตาก็ได้นะแล้วแต่คน เนี่ยไปตกแมวเย้แล้วแต่เลย ซึ่งผมชอบใช้อันนี้ผมไม่ชอบใช้แบบ เยอะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะหมดวะ อ่าเขาหน้ามาใหม่นะฮะและเราสามารถไปตกปลาตรงไหนได้บ้างล่ะ ตรงไหนบ้างล่ะตรงไหนอะตรงไหนอะโอ้ย เต็มจอ เราสามารถตกได้ทุกที่ที่มีน้ำ อ่า ทุกที่เลยไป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 วิ่งไปวิ่งไปโยโยโย ไปด้วยความไวแสงโยโยไปเลยไปเลย ซึ่งมันจะนานหน่อยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะตกที่ละตัวพอเผื่อใครแบบเอออยากไปตกตรงนี้บ้าง ไปโอ้โห พังไม่เหลือชิ้นดี <laughs> เบ็ดพังแป๊บหนึ่งขอเวลาซ่อมแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคมา นี่การตกปลาเราก็หย่อนลงไปเลยฮะ แล้วก็รอ รอต่อไปซึ่ง มันจะมีขนาดของปลา มันจะเป็นเงาเว้ยเราก็ดูว่าขนาดปลาเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ซึ่งมันก็สามารถบอกได้ว่าแบบยังไงนะ ว่าจะได้ปลา แบบประมาณไหนอธิบายไม่ถูก เราก็รอฮะมันมาแล้วมันมาแล้ว เงียบยังยังยังไม่ได้ฮะยัง รอแป๊บนี่ดึงเลย ถ้าหากว่ามันจมลงไปแล้วเนี่ยดึงได้เลยนี่ปลาเราสามารถเก็บแล้วก็อวดได้นะ อวดก็มันจะมี quest ให้อวดอยู่ น่าเรียก quest ไหมอะ เออมันก็จะมีแบบอารมณ์ของเจ้าตัวเนี้ยเอออะไรว่ายน้ำกันเถอะอ่ะลงไปเลยยังไงก็ต้องว่ายอยู่แล้ว เราสามารถขึ้นไปเนี่ยตกตรงนี้ก็ได้นะแต่ไม่ใช่ตกในน้ำนะทุกคนคือขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อน ขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนนะฮะบนเรือก็ตกได้นะฮะแต่ละโซนเนี่ยมันจะได้ปลาที่ แตกต่างกันนะลองไปตกดูซึ่งผมมาชอบมาตกปลามีสมาธิมากเลยบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออว่ายน้ำทำไม มันช้าโอ้โหคลิปนี้ต้องรีบ โอ้ยนี่ห่วงยางเป็ด <laughs> เร็วขึ้นมานิดนึง มาเงียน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  เป็นไง เป็ดผมน่ารักปะ ฟ้าก็จะมืด ไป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  เงียน นี่ตกตรงนี้ก็ได้นะทุกคน นี่นี่นี่ตรงนี้ เขาเรียกหลุมดำทุกคน มาตกตรงนี้ได้เลย ผมไม่ตกแล้วกันนะ ผมพา พาทัวร์ดีกว่า เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ อ่ะ เรือเป็ดผมเอากลับมาก่อน อ่า แล้วก็มีตรงประภาคารนะ ซึ่งไอ้ตรงประภาคารเนี่ยก็ อืม ก็ประภาคารนั่นแหละ ก็ตกได้มันจะได้ปลาหลายๆเลย แล้วก็มีตรง ถ้าเป็นเรือที่ไม่ติดกับท่าน้ำอ่ะ เห็นปะ เรือเดียวๆอ่ะ เขาจะเป็นทะเลลึกก็จะได้ปลาแบบ ใหญ่ๆ หรือเปล่า อันนี้ก็โซนตรงนี้ก็จะ ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ อืม แล้วก็ไปตรงฝั่งแป๊บนึง เมื่อไหร่จะถึงอะ <laughs> เมื่อไหร่จะถึงพวกเรา คลิปจะยาวไปไหมเนี่ย กระดึบกระดึบไป กระดึบไป โอเค เขารำคาญเสียงเป็ดแล้วปะวะ ไม่หรอก เราชอบ เขาก็ต้องชอบ ไม่ใช่แล้ว ไป เดี๋ยวนะ เพื่อความเร็ว อุ้ย มาโผล่บนหัวเฉย ตกใจ อะไรครับเนี่ย นี่เงี้ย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  เราจะพาไปดูที่ตกปลาต่างๆ ไป ติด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 อีก ติด ถ้าหากว่าค่ะที่ไหนไปก็ ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมบางทีผมก็หลงหลงลืมลืมเด้อ มา เราสามารถตกตรงนี้ได้นะฮะ อุ๊ย มีคนอยู่ในนั้น ถึงเขาจะบอกว่าห้ามตกปลาเถอะ แต่ผมจะตกไม่ใช่แหละ อ่า แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้อยู่ในที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย พาซ่าปะอ่า ตรงนี้คือพาซ่า เอ้ย ขอโทษครับคุณตำรวจใจเย็นครับอย่าเพิ่งโกรธ อ่า สามารถไปตรงแคมป์ได้นะ มันก็อยู่ตรงพาซ่าเนี่ย เงี้ยนมาเงี้ยนมา เข้าไป ซึ่งตรงแคมป์เนี่ยมันจะ ก็ได้ป่าของแคมป์นั่นแหละ เฮ้ย แต่ตรงแคมป์มันจะมีพวกแมลงด้วยนะ ลองไปจับแมลงกันได้ ได้แบบอินดี้จัด อยากวิ่งไปจับแมลง ซึ่งวันนี้เราเป็นคลิปตกปลาเด้อ จับแมลงใครอยากดูก็คอมเมนต์ได้นะ นี่เราสามารถตกตรงนี้ได้ แล้วก็มีตรงน้ำตกจริงๆมันที่เดียวกันแหละ มันก็เชื่อมกันไปตรงนู้นนะทุกคน ไปไหนดี เดี๋ยวเราพาไป เอ่อ downtown ปะ นี่หาที่ตกปลาที่อื่นก่อน ไป ยาวไป ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไร <laughs> ก็ นั่นแหละ ก็ นั่นแหละ ไม่มีอะไรทำ ใช่ ไป ไหน อยู่ไหนเอ่ย อ่า ก็ เอ้ย ไป downtown กดทางลัดไม่ได้นี่นะ อ่ะ วิ่งไป วิ่งไป ทุกคน วิ่งไป เราจะไปตรงนั้นทุกคน เห็นนั่นไหม เห็นนั่นบอก นี่แหละ ตรงรถเมล์ รถ รถไฟ รถ รถอะไรสักอย่าง รถไฟแหละ อ่ะ ลงไป โบ๊ะ นี่ทุกคนเห็น downtown ปะ จิ้มเข้าไปตรง downtown เว้ย เราจะไปตกปลาที่ downtown กัน อืม ซึ่งผมก็ต้องออกตัวก่อนเลยว่า downtown ผมไม่ค่อยได้ไป นอกจากฝากตังค์ ฝากตังค์ก็ไปอย่างเดียวอ่าเราก็จะสามารถมา ตกปลาตรงบ่อนี้ได้ นี่บ่อนี้ บางทีก็คนเยอะมากเลยนะตรงบ่อเนี้ย แล้วก็มีตรงคูเรียกอะไรอะบ่อน้ำ เอ่อแม่น้ำอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนี่ สามารถตกตรงนี้ได้นะคนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ นี่หาเพื่อนคุยได้นะตรงเนี้ยแวบ ไปไหนดีอะเออ แล้วก็มีตรงเท้าตรงเท้าเนี่ยจะเป็นโซนของบ้านนะฮะ ก็จะมีบ้านเราแล้วก็บ้านคนอื่นอีกเต็มไปหมดเลย ไปหาเพื่อนคุยได้นะในนั้นน่ะ เสียงผมง่วงไปปะวะ ไม่รู้ครับ อ่ะ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะฮู้อ๋อตกใจ ไม่ได้มานานโทษที ตกใจนึกว่าบ่อน้ำฉันกลายเป็นสวนไอ้นี่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ อุ้ยมีคนนั่งตรงที่ประจำผม นี่นั่งตรงนี้ผมชอบ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย แมวลอยได้ <gasps> แมวลอยได้นานี้ฮัลโหลฮัลโหล แมวสีส้ม หรือใครจะไปตกบนสะพานก็ได้นะ แล้วหย่อนเบ็ดลงมา แล้วก็ เอ่อ มองดิ มันน่าจะไม่มีตรงอื่นแล้วแหละ แล้วก็จะมีบ้านที่สามารถตกปลาได้ แต่ทุกบ้านน่ะตกปลาได้นะ ถ้ามีบ่อ ถ้ามีบ่อปลาก็คือตกปลาได้ เดี๋ยวหาบ้านก่อน บ้านไหนดีอะ บ้านที่ เอ่อ ที่มีบ่อ เดี๋ยวผมหานี่ดีกว่า home party มันนี่บ้านหลังนี้จะเป็นแนวแบบทะเลเลยแบบทะเล เข้าใจเนาะ จะเป็นแบบว่าทะเลเลยทุกคนสามารถไปตกได้เลยก็จะได้พวกปลาทะเล แล้วก็มีสระน้ำก็แล้วแต่ว่าจะ ตกที่ไหนอ่ะ ขอกดใจ เอ้ยกดดาวให้เขาก่อนนะฮะ เข้าบ้านเขาก็ต้องกดนะฮะ ไป ก็แล้วแต่ อุ๊ย ฝากกดดาวด้วยครับ กดแล้วครับ โดรานิโอ โบะ ก็นั่นแหละเราสามารถตกปลา เอ้ยตกปลาอะไรล่ะ ตกตรงไหนก็ได้นะที่มีน้ำนะทุกคน ยกเว้นแบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ไม่ได้นะ เนี่ย เดี๋ยว มันเป็นสวนน้ำอันนี้ไม่เกี่ยว แต่บ่อแบบนี้ตกได้นะทุกคน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตกได้ นี่ตกได้เห็นไหม เขาก็ตกอยู่นะเฮ้ตรงนี้ตกได้ แล้วไงต่อ เออจริงๆบ้านหลังนี้มันมีชั้นสองนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีทางลัดใช่ไหม <laughs> ต้องวิ่งอะทุกคนรอแป๊บนึง ตรงนี้เราสามารถไปตกตรงชั้นสองได้นะ ก็ทุกที่ที่มีน้ำอะครับยกเว้นแบบ อ่า อ่างน้ำ อ่างน้ำก็ไม่ควรไปตกเนาะในส้วมเงี้ยไม่ได้นะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะมีนี่นี่เห็นปะเห็นปะ มันจะมีสระน้ำทุกคนก็ไปตกได้นะตรงเนี้ย นี่ตกได้ หย่อนเบ็ดลงไปอะโจะ อ่ะฮะ อ้าวหย่อนไม่ไปวันหนึ่ง โดะลงไปอย่างนี้ เห็นปะมันตกได้ อ่ะแล้วก็จะมีบ้านอีกหลังนึงขอหาแป๊บ เอ่อ น่าจะ หลังนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีสระน้ำอยู่ตรงกลางบ้านเลยทุกคน ใช่ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะว่าชอบแบบไหน แต่เราผมผมชอบไปตกบ้านชาวบ้านเขา ใช่ ไม่ตกบ้านตัวเองหรอก ตกบ้านคนอื่น อินดี้จัด อ่า แล้วเมื่อไหร่จะเข้าเนี่ยเน็ต เน็ตผมมันบูบี้นิดหน่อยนะทุกคนก็ต้องทำใจอะนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย คลิปจะยาวเกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เลยทำไมมันไม่เข้า อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ กำลังจะบอกเลยว่าแบบ เออ ตัดนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าได้แล้วบอกอะไรอย่างงี้ เฮ้ย ถูกบ้านปะ น้ำไปไหนอะ เฮ้ย วิแต่เขาแต่งสวยนะ มีความ อืม เฮ้ย เขาแต่งสวยมาก นี่ไง นี่ไงน้ำ นี่ไงน้ำ อ่ะ กดให้ค้อน แต่งสวยขนาดนี้ไม่กดได้ไง ใช่ปะล่ะ ก็นั่นแหละครับ นี่ แล้วก็เห็นปะ มันจะมีปลาแบบหลากหลายมาก เออ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีปลาอะไรบ้างนะ สามารถกดเข้าไปตรงโทรศัพท์นะ แล้วก็สมุดภาพ นี่จะมีพวกปลา ปลา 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 ปลาเต็มไปหมดเลย เนี่ย เยอะมาก แล้วเราสามารถดูได้ว่า เออ สมมุติว่าเราไอ้ตัวเนี้ยเราไม่เคยเจอใช่ป่ะ เราก็จิ้มเข้าไปเว้ย เนี่ยเราก็จะทุกที่ในทะเล อ่า ทั้งวันเราก็ไปตก แล้วก็จะมีพวกคอลเลกชันนะทุกคน กดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็จะมีของพวกนี้ ก็คือถ้าเราหาเจอตามเนี้ย เราก็จะได้ของสีฟ้าตรงนี้นะทุกคน ซึ่งผมก็ยังหาไม่ครบอะนะ ก็นั่นแหละ เราก็ลองไปเล่นดูได้นะ ตกปลาชิวๆ ผมบอกได้ว่าผมแนะนำตกปลามาก เพราะผมตกทั้งวันเลย ตกจนแบตหมด ไม่ใช่แล้ว โอเคนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย มันคือผมลืมพามาขายปลาไว้ก็จิ้มไปที่นักตกปลาคนเดิมนะฮะ แล้วกดขายปลานะทุกคนก็ เราก็ตกปลามาพอสมควรนะ เราแค่จิ้ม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 เลือกไป แต่ถ้าแบบ เออ เราตกมาเยอะอะ แล้วเราแบบไม่ได้แบบอยากเก็บแบบผมเงี้ย ผมจะเก็บพวกที่มี อ่า มงกุฎเอาไว้นะ ผมจะไม่ขาย ก็ถ้าใครที่แบบ เออ ไม่สนใจอยากขาย เออ อย่ากดผิดด้วยล่ะ <laughs> เดี๋ยวหายหมด เออ เกือบละ นิ้วมันวืด อ่า สามารถกดแบบเลือกอัตโนมัติได้เลยนะทุกคน แล้วก็กดขายไปได้เลยนะ ไม่ได้ขายดิ กดตรงไอ้ฟ้าๆที่มีตัวเลขขึ้นเนี่ย ซึ่งผมจะไม่กดแล้วกันนะ เพราะผมจะเก็บนะทุกคน โอเค แค่นี้แหละทุกคน ก็ขายไปเลยนะ อ่า อ่า ตัวอย่างก็ได้ อ่า อันนี้ อันนี้ขายอยู่แล้ว อ่า แล้วก็กดขายไปเลย อ่า แล้วเราก็จะได้เงินนะฮะทุกคน โอเค เออ แล้วเวลาเป็ดพังก็ต้องซ่อมนะ ใช่ ก็น่าจะเห็นตอนผมซ่อมไปแล้วล่ะ โอเค บ๊ายบายทุกคน ไปจริงๆแล้ว